แม่พญาเอ้ยลูกหลานกะอยากลำบากหลายขอโชคได้โชคได้ลาบกับแม่พญานี่แหละก็ว่าแม่พญานี่ให้โชคให้ลาบโชคให้ลาบดีแท้อันนลูกหลานก็เลยอยากได้โชคได้ลาบกับคุณแม่พญานี่แหละนี่ยังกะดีๆก็บอกลูกบอกหลานแมเลยถ้ามีมัน มันลาบดีทุกหลานก็สิมาสมมานาคุณดอกสิมาเลี้ยงดูแลคุณแม่ยังดีคุ่นละนี่คุณแม่กกินน้ำหวานน้ำนี่ไปก่อนน้ำหรือไปก่อนเอ้ยหลานมาขอโชคขอลาบพญามงคลข่าบออกมาาหายด้วตัว ไต้ว่ามันและการท่านตอนนี้คือการท่านแบบเล็กๆเล็กๆแต่ว่าเกษตรเป็นยี่สากิสากระสันกิสากระตีนะทุกปีน้ำจะลิบไปอยู่บนน้ำ ก็ไฟล์ก <ing> <the speaker> ็ค <afraid> <t> ือกรัรรแดนมันนันว่านัน่นอยยิ่แค่มีคนที่ไม่รับตรวจตรวจแดนตรวจแดนมันว่าไม่นอนนีหลักไม่รับตรวจยิับขึ้นแต่พวกไมรับ เลขไหนล่ะเก้าเกาเก้าเก้าเก้าแล้วมัน้นึ้นมาไหมขึ้นมาก่อโอ้ยโหนึ่งที่ไดอีกหน่งเจ็ดหเห็นเยกอะไรครับรูที่สองเนี่ยมันเป็นเก้าเก้าห้าครับอืออันนี้รูที่สองใช่ไหมใช่ใช่ซึ่งอยู่อยู่ในพื้นที่เดียวกันห่างกันประมาณเท่าไหร่ครับนี่ประมาณสิบหมตร ิบห้าเมตรได้แล้วสิบห้าเม็ดน่าจะเป็นครอบครัวเดียวกันนั่นแหละอ๋อถ้าจะเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะนี่นนคือรูแรกนะครับได้ออกมาอย่างนี้เป็นเลขอะไรครับหกสามศูนย์เหมือนเลขานายยกนนเน่ยเนาะ มันบางเงินมันบางเงินหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับมันตรงมันตรงพอดีเลยอืมพญาเบึ้งเอาขึ้นมาให้ใช่ไหมฮะใช่ใช่พญาบื้องมาขอโชคขอลาขึ้นมาเหมือนกับเลขนายกคนที่สามสิบมันมันบางเงินหรือบางเงินหรือเปล่าก็ไม่รู้ามันตรงพอดีเลยเนี่ยครับนีกันเลขเก้าผมหอมเลยห้าครับอ้เป็นเก้าห้ารูนี้ใช่ไหมฮะ ส <95. S 1> <ช>องในเก้าห้าเลยเพ,พราะเป็นรูที่สองอรูแรกเป็นรูนูน้<ช>นนี่เป็นรูที่สองเจลีนิวร่วมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชนบรุรีจัดงานวิ่งการกุศลยิ่งใหญ่ D Run for 2023ดีรันฟอร์ไลฟ์สองศูเจลีนิวติดตามการสมัครได้ที่เฟซบุ๊กแฟนเพจดี D Run for 2023รันฟอร์ไลฟ์สองศูนเจลีนิวหรือเจลีนิวออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มแล้วเจอกันทีตุลาคมนี้